สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบบรรยากาศตอนเช้าหน้าบ้านลุงพลกันนะครับ นี่ บรรยากาศตอนเช้า ผมก็กำลังรื้อร้าน ไปอยู่ฝั่งนี้กันนะครับเนี่ย รื้อตรงนี้มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ บรรยากาศการรื้อร้านครับ เขามาอยู่ฝั่งนี้กันนะครับลุงพลจะไม่ให้ อยู่แล้วไม่ให้อยู่ฝั่งนี้นะครับ บรรยากาศการรื้อ ร้านค้ากันนะครับ บรรยากาศตอนเช้า นี่พบกับลุงพลกันนะครับตอนเช้า
ได้ได้ที เพิ่นเพิ่นว่าเห็นว่างานจะมีวันที่สิบไงเพิ่นก็เลยเลือกเพิ่นก็เลยพากันย้ายมาทั้งที่ให้เกรงใจ
อยู่แดดลูกมันนักกินอยู่แดดนะ
ไป
เออไปเขาทุกวันเลยไม่ได้
ก็ไม่ภาษาที่ควัน เรื่องควันก็เป็นไปไม่ได้หรอก
ลูกเขาเลื่อนไปวางน้ำเขา ยาก้อนบอกอันนั้นน่ะ
เบาๆผมมาก่อนเลย
ขางมันก็เรื่องในขางจริงๆนี่นะคะ
เมื่อวานไปถึงไหนกัน
อันนี้
ถึงคำชะโนดครับ
ครู พาไปวัด
ไปคำชะโนดหนึ่งคำชะโนดสอง ประเด็นมันได้ห่างกันหลายไปลูกผมก็เลยก็เลยตามไปกันแล้ว